สวัสดีค่ะ ตุ๊กตานะคะ กัญดาพรรณทองสมบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะตาจะมาพูดเรื่องนะคะ แผนการตลาดนะคะ ระบบ เอ็ม จี เอ็ม นะคะ หรือย่อมาจาก Member Get Member นะคะ ให้เพื่อนๆสมาชิกได้รับฟังกันนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะ จากหน้าจอนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าแผนการตลาดเนี้ยนะคะ มันคือยังไงนะคะ ค่ะ แผนการตลาดนะคะ เอ็ม จี เอ็ม Member Get Member นะคะ แผนธุรกิจนี้นะคะ เป็นแผนธุรกิจที่ดีมากๆนะคะ ถ้าสมาชิกทุกคนนะคะ ทำได้ตามแผนธุรกิจนี้นะคะ เชื่อมั่นมากนะคะว่าภายใน สาม ปีนะคะ หรือทันทีที่คุณได้ก้าวขึ้นมาอยู่ระดับ สอง หรือระดับ หนึ่ง นะคะ ตามแผนธุรกิจนะคะ ชีวิตคุณเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เรา เอ่อ การเริ่มต้นนะคะ ก็จะเริ่มต้นจากการสมัครเป็นสมาชิกนะคะ เขาเรียกว่าอยู่ระดับ หก นะคะ อันนี้เป็นสมาชิกนะคะ ก็ซื้อใช้เองได้รับส่วนลดนะคะ ส่วนลดตรงนี้นะคะ ยก เอ่อ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยของวิยะนะคะ ก็ได้รับส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อ แผนธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม นะคะ Member Get Member ตรงนี้นะคะ จะมีรายได้นะคะ หรือช่องทางการทำรายได้ทั้งหมด สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางที่หนึ่งนะคะ คือ เอ่อ ขายเองได้คอมมิชชั่นนะคะ ช่องทางที่สองนะคะ คือแนะนำบอกต่อนะคะ ได้ค่าแนะนำนะคะ ช่องทางที่สามนะคะ คือการบริหารทีมงานนะคะ ตรงนี้จะได้เป็นค่าตำแหน่งหรือค่าบริหารทีมงานตามแผนธุรกิจนี้เนาะ ค่ะ เอ่อ ทีนี้เราเป็นสมาชิก member เนี่ย เราจะไม่มีค่าบริหารทีมงานนะคะ แต่บริษัทนะคะจะให้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เฉพาะ เอ่อ สมาชิกที่เราแนะนำมาติดตัวนะคะ นี้ก้าวต่อไปนะคะ ของการเริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ คือคุณต้องมีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ ขั้นตอนการมีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยนะคะ ก็สามารถทำได้ สอง ช่องทางนะคะ หลักๆนะคะ ลองสอบถามอัพไลน์ดูนะคะ หรือว่าทักไลน์หรือโทรหาตุ๊กตาก็ได้นะคะ ว่าทำยังไงนะคะ อ่าพอเรามีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยแล้วนะคะ ผลประโยชน์นะคะ เราก็จะได้เพิ่มขึ้นนะคะ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้ค่าบริหารทีมงานนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ค่าแนะนำนะคะ ยังได้เหมือนเดิม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ แล้วก็การขึ้นระดับ สี่ นะคะ ก็คือคุณต้องมียอดนะคะ เฉลี่ย สาม เดือนต่อเนื่องนะคะ อยู่ที่ สามแสน นะคะ อาจจะ เอ่อ โดยเฉลี่ยแล้วเดือนละ หนึ่งแสน ก็ได้นะคะ หรือคุณจะมี เอ่อ ได้พอร์ตใหญ่มานะคะ ภายใน หนึ่ง เดือนคุณทำได้ สามแสน เนี่ย คุณก็ปรับขึ้นระดับ สี่ โดยอัตโนมัติเลยนะคะ ไม่ได้ fix หรือไม่ได้กำหนดนะคะ ว่าคุณต้อง สาม เดือนนะ คุณต้อง หนึ่ง เดือนนะ อย่างนี้ ไม่มีนะคะ แล้วแต่เรานะคะ เราก็วางแผนการทำงานได้เลยนะคะ ผลประโยชน์นะคะก็จะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในกรณีที่เราขายเองนะคะ ส่วนลดที่เราจะได้รับหรือค่าคอมมิชชั่นของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลประโยชน์และส่วนลดหรือค่าคอมมิชชั่นตรงนี้นะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้โดยไม่ต้องแจ้งให้สมาชิกทราบล่วงหน้านะคะ เพราะว่ามันอยู่ที่แต่ละบริษัทประกันภัยนะคะ ส่งมาให้ศรีกรุงโบรกเกอร์ในแต่ละเดือนนะคะ ตรงนี้สามารถขออัปเดตได้ทุกเดือนนะคะ จากฝ่ายการตลาดของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ หรือผู้ที่แนะนำท่านมานะคะ ค่าบริหารทีมงานนะคะ จะได้เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่าแนะนำได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระดับสามนะคะอ่าการขึ้นระดับสามนะคะ คือคุณต้องมียอดนะคะ เก้าแสน นะคะ โดยเฉลี่ย สาม เดือนติดกันนะคะ ก็คือยอดทั้งองค์กรทั้งทีมงานเนี่ยนับให้คุณหมดเลยนะคะ ผลประโยชน์ค่าคอมมิชชั่นหรือส่วนลดนะคะ จะได้เป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่าบริหารทีมงานนะคะ จะได้เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าแนะนำติดตัว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ การขึ้นระดับสองนะคะ ก็คือคุณจะมี ยอดโดยเฉลี่ย สาม เดือนต่อเนื่องเนี่ยอยู่ที่ สองล้านเจ็ด นะคะ คุณก็จะได้ผลประโยชน์นะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ เป็น สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่าบริหารทีมงานหรือค่าตำแหน่งนะคะ เป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่าแนะนำได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เสมอนะคะ ระดับหนึ่ง Gold Platinum Diamond หรือ Diamond Plus เนี่ยก็ตามหน้าตารางแผนการตลาดที่คุณเห็นเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูโครงสร้างในการจ่ายนะคะ ผลประโยชน์ต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะเนี่ย รายได้ สาม ช่องทางนะคะ กับแผนธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม นะคะ ของศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ รายได้ช่องทางที่หนึ่งนะคะ คือการขายเองได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ตรงนี้ต้องมีบัตรนายหน้าประกันวินาศภัยเท่านั้นนะคะ รายได้ช่องทางที่สองนะคะ คือการบอกต่อได้ค่าแนะนำนะคะ ตรงนี้บริษัทให้ค่าแนะนำตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วคุณสามารถบอกต่อได้แบบไม่กำหนดไม่จำกัดนะคะ รายได้ช่องทางที่สามนะคะ คือ ค่าขยายสายงานนะคะ หรือค่าตำแหน่งนะคะ ตรงนี้เป็น passive income ของแท้เลยนะคะ อ่า แล้วเราก็มี โครงการหรือแคมเปญนี้ขึ้นมานะคะ ให้ พวกเราชาวสมาชิกศรีกรุงทุกท่านนะคะ ได้เข้ามาร่วมใช้นะคะ โครงการนี้นะคะ ก็เกิดขึ้นโดยคุณตั้มกาญจนะนะคะ หรือ กลุ่มทีมงานบริหารงานโดยทีมทิพย์วิจิตรนะคะ เหนื่อยสามปีแฮปปี้ชั่วโคตรนะคะ คุณสามารถถาม upline นะคะ หรือต้นสายของคุณได้ว่าธุรกิจเนี้ย แผนธุรกิจเนี้ย หรือโครงการเนี้ยนะคะ จะเข้าร่วมได้อย่างไรนะคะ ค่ะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ผู้ชายคนนี้นะคะ คือโรเบิร์ต คิโยซากินะคะ เขาก็เขียนหนังสือเล่มนึงขึ้นมานะคะ แบ่งคนออกเป็นสี่กลุ่มนะคะ คุณลองดูว่าวันนี้คุณอยู่ในกลุ่มไหน นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเงินสี่ด้านรายได้สี่แบบนะคะ แบ่งคนเป็นสองฝั่งนะคะ คือคนฝั่งซ้ายและคนฝั่งขวานะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนลองเออสอบถามหรือ search หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางอินเทอร์เน็ตนะคะเอ่อสิ่งสำคัญที่ตาจะเน้นนะคะ คือธุรกิจที่คุณกำลังสนใจแล้วก็กำลังจะตัดสินใจทำในวันนี้นะคะ ของ เอ็ม จี เอ็ม นะคะ ศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ ตรงนี้จะอยู่ในส่วนของคนฝั่งขวานะคะ เป็น business owner นะคะ เจ้าของธุรกิจหรือเจ้าของระบบค่ะ นี้ต่อไปนะคะ เรามาดูโครงสร้างการจ่ายค่าแนะนำนะคะ ตามโครงสร้างนี้นะคะ คุณเนาะ สมมติว่าคุณเป็นคุณเขียวนะคะ คุณไปแนะนำคุณ สอง สาม สี่ ห้า หก มานะคะ โดยคุณเป็นคนแนะนำเขาเองนะคะ ในใบสมัครสมาชิกผู้แนะนำคือตัวคุณนะคะ ทุกครั้งที่คุณ สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ซื้อเบี้ยประกันใช้เองหรือมีการแจ้งงานนะคะ บริษัทก็จะแบ่งค่าแนะนำให้คุณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตลอดทุกครั้งเลยนะคะ ในฐานะที่คุณเป็นผู้แนะนำนะคะ เช่นเดียวกันนะ เราก็บอกคุณ สอง สาม สี่ ห้า หก เหมือนกันเลย แล้วเขาก็ไปแนะนำบอกต่อนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ ทันทีที่เราไปแนะนำบอกต่อใครและเขาซื้อเบี้ยนะคะ หรือแจ้งงานนะคะ เขาก็จะได้ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะคะ เอ่อ จะจ่ายทุกครั้งเมื่อคนที่เราแนะนำมานะคะ แจ้งงานหรือซื้อใช้เอง ตรงนี้ได้เสมอและได้ตลอดไปเลยนะคะ ค่าแนะนำจะได้ทุกวันที่ สิบ นะคะ ของธนาคารกสิกรนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นโครงสร้างการจ่ายค่าตำแหน่งและค่าบริหารทีมงานนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าโครงสร้างการจ่ายค่าตำแหน่งและค่าบริหารทีมงานเนี่ยทำได้ยังไงนะคะ แน่นอนนะคะ คุณต้องมีบัตรนายหน้านะคะ เพราะว่าเป็นใบเบิกทางในการขึ้นระดับนะคะ ก็คือพอคุณมีบัตรนายหน้าแล้วนะคะ ในสไลด์นี้จะเป็นการยกตัวอย่างนะคะ เพราะว่าถ้าจะทำงานให้ไหนๆคุณก็ทำงานแล้วนะคะ เราก็ต้องโฟกัสหรือว่าตั้งเป้าไว้ที่ระดับหนึ่งนะคะ สมมุติในวันนี้นะคะ คุณเป็นระดับหนึ่งนะคะ แล้วภายใต้องค์กรของคุณเนี่ยก็มีคุณสอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เรามาดูว่าเวลาทีมงานเรานะคะ เขาแจ้งงานเนี่ย บริษัทจะแบ่งให้เรายังไงนะคะ สไลด์นี้นะคะจะยกตัวอย่างที่เบี้ย สองหมื่น บาทนะคะ เป็นเลขกลมๆนะคะ อันนี้สบายๆนะคะ เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะคะ อ่า เราอยู่ระดับหนึ่งนะคะ สมาชิกที่เราแนะนำใหม่เข้ามานะคะ เขาซื้อเบี้ยใช้เองนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดของเขาไปนะคะ ส่วนเราในฐานะที่เราอยู่ระดับหนึ่งเนี่ย เราจะได้ค่าตำแหน่ง หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ คนที่เราแนะนำมานะคะ มีบางคนนะคะมีบัตรนายหน้านะคะ แล้วเขาก็มีการแจ้งงานเข้าไปที่บริษัทนะคะ บริษัทจะแบ่งค่าตำแหน่งให้เรานะคะ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะดูนะคะเขาเรียกว่า ค่าส่วนต่างระหว่างตำแหน่งนะคะ หรือระดับห้าเนี่ยเขาคุณดูที่ช่องระดับห้าถูกไหมคะ แล้วดูที่ค่าตำแหน่งของระดับห้านะคะ เขาจะมีค่าตำแหน่งของเขาอยู่แล้ว สามเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอาค่าตำแหน่งของระดับเรานะคะ ไปลบออกจากค่าตำแหน่งของคนที่เขาแจ้งงานนะคะ นั่นก็คือเอาหกลบสามนะคะ ก็จะเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นค่าบริหารทีมงานของเรานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคนระดับสี่นะคะ เขามีการแจ้งงานนะคะ สี่ ระดับสี่กับระดับหนึ่งนะคะ มีค่าตำแหน่งต่างกันเท่าไหร่คะ เนาะ เราก็เอาง่ายๆเลยนะคะ เอาสี่ลบหก เท่าไหร่คะ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะได้ สองเปอร์เซ็นต์ จากยอดตัวอย่างที่เรายกไว้ สองหมื่น นะคะ สองเปอร์เซ็นต์ จาก สองหมื่น ก็เท่ากับ สี่ร้อย นะคะ และถ้าเป็นระดับสามนะคะ ถ้าระดับสามเขามีการแจ้งงาน ค่าตำแหน่งของระดับสามเขาได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะคะ ส่วนเราได้ หกเปอร์เซ็นต์ เอามาลบกัน เหลือกี่เปอร์เซ็นต์คะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็ถูกต้องนะคะ ตามนี้เลยเนาะ ก็คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ สองร้อย ระดับสองนะคะ ถ้าระดับสองมีการแจ้งงานนะคะ เราห่างกับระดับสอง หนึ่งขั้นนะคะ ก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อย อ่า เท่ากับตัวอย่างในสไลด์นี้นะคะ บริษัทเนี่ยเขาต้องจ่ายให้ทีมเนี้ย เป็นจำนวนเงิน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงตอนนี้แผนธุรกิจมันสูงกว่านี้อยู่แล้วนะคะ บริษัทเขารู้อยู่แล้วนะคะ ว่ากรมธรรม์ออกมาฉบับนึงเนี่ยเขาต้องจ่ายให้ต้องจ่ายค่าปันผลค่าคอมมิชชั่นออกไปเท่าไหร่บ้างนะคะ เราก็เพียงแต่ดูว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ แล้วคนแจ้งงานเขาอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ สไลด์ต่อไปนะคะ เป็นการยกตัวอย่างระหว่างโครงสร้างการจ่ายค่าตำแหน่งนะคะ และค่าแนะนำนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ โอเค ค่ะ จากตัวอย่างนี้นะคะก็ แผนธุรกิจจะเป็นตามนี้เลยนะคะ คือคุณหนึ่งแนะนำคุณสองนะคะ คุณสองแนะนำคุณสามนะคะ คุณสามแนะนำคุณสี่ คุณสี่แนะนำคุณห้า คุณห้าแนะนำคุณหกนะคะ แนะนำกันมาเป็นทอดๆๆๆอย่างนี้เลยนะคะเอ่อในในความเป็นจริงนะคะ คุณหนึ่งกับคุณหกอาจจะไม่รู้จักกันเลยก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าคุณหนึ่งเป็นทีมงานภายใต้ คุณหกเป็นทีมงานภายใต้คุณหนึ่งเท่านั้นเอง นะคะ อ่า เราก็จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ระหว่างค่าแนะนำกับค่าตำแหน่ง แยกกันให้ออกนะคะ ค่าแนะนำจ่ายให้ครั้งเดียวเฉพาะคนแนะนำมาติดตัวเท่านั้นนะคะ ค่าตำแหน่งนะคะ ดูว่าคุณอยู่ตำแหน่งไหน ระดับไหนนะคะ แล้วก็ดูว่าคนแจ้งงานเขาอยู่ระดับไหน นะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน นะคะ ตรงนี้ยกตัวอย่าง สองหมื่น นะคะ ระดับหก ระดับหก ค่ะ ซื้อใช้เอง สองหมื่น ได้อะไรคะ อ่า ได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ได้ค่าคอมมิชชั่นไป นะคะ เขาจะได้ค่าตำแหน่งไหมคะ ระดับหก ซื้อใช้เอง มีไหมคะ ค่าตำแหน่ง ไม่มีนะคะ แล้วก็ได้ค่าแนะนำไหมคะ ค่าแนะนำตัวเขาเอง ซื้อใช้เองได้ส่วนลดแล้วได้ค่าแนะนำไหม ไม่ได้นะคะ ทีมาดูระดับห้าได้อะไร อ่า ระดับห้าเป็นคนที่แนะนำเขามาติดตัว อ่า แล้วคนคนนั้นมีบัตรนายหน้า อ่า ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าแนะนำ นะคะ แล้วก็ได้ค่าตำแหน่งนะคะ ดู ดูที่ระดับห้า ค่าตำแหน่ง สามเปอร์เซ็นต์ ก็หกร้อยกับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เบี้ย สองหมื่น ก็ สองร้อย นะคะ เอามารวมกันเนาะ สองร้อยก็หกร้อย เท่ากับ แปดร้อย นะคะ ระดับห้า เป็นสมาชิกแล้วมีบัตรนายหน้า ไม่ทำอะไรนะคะ ไปแนะนำคนคนนึงนะคะ บอกเขาว่าเนี่ย เป็นสมาชิกศรีกรุงดีมากเลยนะคะ ซื้อใช้เองได้ส่วนลดนะคะ คนคนนั้นก็สนใจเขาก็ซื้อใช้ของเขาเองได้ส่วนลดเขาไป เราในฐานะผู้แนะนำนะคะ เราได้ทั้งค่าแนะนำแล้วก็ค่าตำแหน่ง อ่า นี้ระดับสี่นะคะ ระดับสี่อยู่ข้างบนเราอีกทีนึงนะคะ เขาจะได้อะไรนะคะ เขาได้ค่าแนะนำไหม แน่นอนเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าค่าแนะนำจ่ายไปแล้ว จ่ายให้คุณระดับห้าไปแล้ว ก็จ่ายครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ ในส่วนของค่าตำแหน่งนะคะ ระดับสี่เนี่ยมีค่าตำแหน่งอยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ สี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เขาจะเอาทั้งหมดเลย สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้างล่างเขานะคะ มีคนที่ขั้นเขาอยู่คือระดับห้า ระดับห้าค่าตำแหน่งเขา สามเปอร์เซ็นต์ ระดับหนึ่ง สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เอาสี่กับสามมารวมกัน ก็จะเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นส่วนต่างให้ระดับสี่ อ่ะ ก็ได้ไป สองร้อย บาท นะคะ ข้างบนสี่ก็ยังมีอีกนะคะ เขาจะไม่ได้ค่าแนะนำนะคะ แต่เขาจะได้ค่าตำแหน่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะค่าส่วนต่างระหว่างตำแหน่งของ ระดับสี่กับสามเนี่ย ห่างกันอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า ระดับสองนะคะ ได้อะไรนะคะ ไม่ได้ค่าแนะนำนะคะ แต่จะได้ค่าตำแหน่ง นะคะ ค่าตำแหน่งก็จะได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ในฐานะที่คุณอยู่ระดับสอง นะคะ ระดับหนึ่ง อ่า ระดับหนึ่งที่อยู่บนสุดนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เพียงแต่เขาช่วงแรกเขาทำงานนะคะ ทำให้ตัวเองขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่งนะคะ แล้วภายใต้องค์กรเขาซื้อใช้เอง นะคะ เขาได้อะไร อ่า เขาได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ได้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็ทั้งหมดเนี้ยบริษัทเป็นคนจ่ายนะคะ ทั้งหมดตามตัวอย่างโครงสร้างนี้ก็ สามพันแปดร้อย นะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะมากไปกว่านั้นเนี่ยบริษัทนะคะก็ยังมีแผนธุรกิจนะคะที่ตุ๊กตามองว่ามันยุติธรรมมากๆนะคะ คือการแยกสายงานแล้วก็ดึงสายงานกลับมานะคะ นั่นหมายความว่า
อืม ฮัลโหล
คุณต้อง active ถูกไหมคะ
เออทั้งสองอันค่ะเขาขอ
โอเคงี้เรามาดูกันค่ะว่าการแยกสายงานและการดึงค่าสายงานกลับมาเนี่ยทำได้ยังไง
อ่าหลักฐานการโอนเงินที่วันที่
ตามสไลด์นี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะ
จ้ะ
วันหนึ่งนะคะเรา
อ่าได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่งเนาะแล้วภายใต้องค์กรเรานะคะ ก็มีระดับสอง สาม สี่ ห้า หกนะคะ แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะคะมันเป็นอย่างนี้ใครหายไปคะ ระดับสองหายไปใช่ระดับสองเขาหายไปไหนคะเขาขึ้นมาเป็นระดับหนึ่งเหมือนเราเท่าเราเลยเห็นไหมคะอันนี้ค่ะคือการแยกสายงานแล้วนะตอนแรกเขาอยู่ข้างล่างเราอย่างนี้ถูกไหมคะแต่วันหนึ่งที่เขาขึ้นมาเท่าเรา มันก็จะแยกสายงานออกจากกันอย่างนี้ นะคะ ก็คือภายใต้องค์กรนะไม่นับไม่นับยอดให้เราอีกแล้วนะคะเพราะตำแหน่งเท่ากันระดับเท่ากัน มันจะเกิดการแยกสายงานออก นะคะเพราะว่าคุณคุณคนนี้นะคะจะทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะภายใต้องค์กรเขามีสมาชิกเพิ่มมากขึ้น นะคะ ทำยังไงคะคุณคุณหนึ่งนะคะที่ที่มีการแยกสายงานออกไปนะอยากอยากได้สายงานนั้นๆกลับมาไหมคะ แน่นอนต้องอยากได้เขาต้องทำไงคะ ขึ้นไปอยู่หนึ่งบวกเท่านั้นเองนะคะทันทีที่คุณก้าวขึ้นไปหนึ่งบวกนะคะ คนที่เคยแยกสายงานกลับไปเราขึ้นมาอยู่สูงเขาแล้วถูกไหมคะก็จะดึงกลับมาทั้งองค์กรเลยค่ะ ก็จะดึงกลับมาอย่างนี้ นะคะเป็นแผนธุรกิจที่ยุติธรรมมาก ค่ะ ค่ะ พวกเราชาวศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะจะอยู่ภายใต้เงื่อนไขของโครงสร้าง แผน เอ็ม จี เอ็ม นะคะก็คือสมาชิกนะคะปรับขึ้นระดับแล้วปรับขึ้นระดับเลยนะคะไม่มีลงนะคะขึ้นแล้วขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ค่าแนะนำ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดจากยอดสุทธิของการขายงานของลูกทีมติดตัวเท่านั้นนะคะตรงนี้ชัดเจน นะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยเป็นในส่วนของค่าบริหารสายงานนะคะตรงนี้คิดจากส่วนต่างของลูกทีมที่มีระดับต่ำกว่าในสายงานนั้นนะคะ ต่อไปนะคะคือการแยกสายงานเมื่อลูกทีมมีระดับเท่ากันหรือสูงกว่านะมันก็จะแยกสายงานนะคะ ไม่สามารถนำยอดมานับให้เราได้ในการปรับระดับนะคะ แล้วก็เรานะคะสามารถที่จะดึงสายงานคืนได้นะคะเมื่อระดับสมาชิกสูงกว่าลูกทีมนะคะก็คือถ้าเขาแยกไปแล้วนะคะเราก็ขึ้นมาอยู่ให้สูงกว่าเนี่ยเราก็จะดึงกลับมาทั้งหมดเหมือนเดิม นะคะตรงนี้นะคะสามารถถ่ายโอนผู้รับผลประโยชน์ได้ด้วยนะคะในกรณีที่เสียชีวิตนะคะหรือเป็นบุคคลล้มละลายนะคะหรือไม่อยากทำงานแล้วนะคะโอนได้เลย นะคะอ่าและตรงนี้นะคะเป็นค่าลิขสิทธิ์นะคะซึ่งตุ๊กตามองว่ามันเป็นจุดแข็งและข้อดีของศรีกรุงนะคะก็คือไม่สามารถเปลี่ยนสายงานได้นะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณสมัครแล้วสมัครเลยนะคะเรายึดตาม ไอ ดี บัตรประชาชนเป็นหลัก นะคะตรงนี้ตามองว่าเป็นข้อดีนะคะ อ่ากลุ่มเป้าหมายนะคะ คุณสามารถแนะนำได้ทุกคนเลยนะคะ ไม่จำกัดนะคะ ไม่ว่าคนคนนั้นนะคะ จะทำงานเป็นพนักงานประจำนะคะ อยู่องค์กรใดก็แล้วแต่นะคะ เพราะ product ของเราเนี่ยเป็นประกันภัยรถยนต์ พรบนะคะ แล้วก็ประกันวินาศภัยต่างๆนะคะ แนะนำได้ทุกวงการเลยนะคะ นี้มันจะมีธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงประจำปี ห้าเก้า นะคะ เรามาดูกระแสโลกตอนนี้กันนะคะว่าทำไมนะคะเราถึงต้องมาทำธุรกิจศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ ภายใต้แผน เอ็ม จี เอ็ม Member Get Member นะคะ เพราะว่าธุรกิจนี้นะคะเราทำแบบออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นธุรกิจขาขึ้นนะคะ หรือดาวรุ่งนะคะ ก็คือนะคะอยู่ในหมวดหมู่ของการดูแลสุขภาพนะคะ แอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ แล้วก็เป็นเกี่ยวกับการขนส่งระยะสั้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็น product ของเราทั้งนั้นเลยนะคะ อขอบคุณที่มานะคะจากผู้จัดการ ค่ะและมากไปกว่านั้นนะคะ ที่มาจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะคะเขาก็จัด สิบ อันดับธุรกิจดาวรุ่งนะคะอ่าอันดับที่สองนะคะคือการสื่อสารนะคะ เครื่องมือสื่อสารเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งของเราก็มีนะคะ แล้วก็อันดับที่ห้านะคะ เป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ คือธุรกิจประกันวินาศภัยหรือประกันชีวิตนะคะ ซึ่งตอนนี้เทรนด์สุขภาพกำลังจะมานะคะ ก็ระดับเจ็ดนะคะ ตรงนี้ไม่ได้วงไปเนาะแต่ว่าก็เป็นสำคัญนะเกี่ยวเนื่องกับเรานะคะ คือธุรกิจขนส่งหรือโลจิสติกนะคะ ขนส่งต้องใช้รถไหมคะอ่าไม่รถก็เรือเครื่องบินนะคะ ทุกอย่างนะเราก็มี product ที่จะมารองรับนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นนะคะว่าคุณเริ่มทำธุรกิจวันนี้ยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ แล้วพบกันที่ระดับหนึ่ง สวัสดีค่ะ